สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีตรวจสอบการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต และนอกราชอาณาจักรด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามวิธีกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Smart Vote ของเรากันก่อนเลยนะคะ คลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะ เมื่อมาที่หน้านี้ให้เลือกที่เมนูสีเขียวเมนูแรกเลยค่ะ ตรวจสอบรายละเอียดของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ระบบก็จะพาเรามาที่หน้านี้ หน้านี้ระบบบอกว่ากำลังพาคุณออกไปยังเว็บไซต์ของกรมการปกครอง เพราะฉะนั้นเราก็คลิกที่ยืนยันในพื้นที่สีเขียวนี้ได้เลยค่ะ ระบบก็จะพามาที่หน้าของการตรวจสอบแล้วล่ะค่ะ ตรวจสอบการลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้านอกเขต นอกราชอาณาจักรนะคะ ให้เราใส่เลขประจำตัวประชาชนในช่องนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเราใส่เลขประจำตัวประชาชนลงไปแล้วเรียบร้อย ก็คลิกที่ตรวจสอบได้เลยนะคะ ก็จะมาหน้าที่มีรายละเอียดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งขึ้นมาให้เราได้เห็นแล้วนะคะ ว่าวันเลือกตั้งนี่คือวันเลือกตั้งที่กกต.กำหนดไว้คือ สิบสี่ พฤษภาคมถูกไหมคะ เรามีระบุชื่อจังหวัดของเราเขตที่เรามีสิทธิ์ค่ะ ให้เราสไลด์ลงไปด้านล่างนะคะ เราก็จะเห็นการขอไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งนะคะ เขาระบุเอาไว้เลยว่าจังหวัดที่ไปใช้สิทธิ์คือจังหวัดไหน สถานที่ที่ไปใช้สิทธิ์คือที่ไหน และวันเลือกตั้งล่วงหน้าก็คือวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะคะ เรียบร้อยค่ะ เมื่อเช็ครายละเอียดของเราได้เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถปิดออกไปเลยนะคะ คลิกที่ปิดออกไปได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ส่วนใครที่อยากจะสมัครเป็นสมาชิกของช่อง เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายก็สามารถที่จะคลิกที่คำว่าสมัครตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาที่ช่องแล้วก็สามารถกดดูวิดีโอต่างๆที่ชื่นชอบใน playlist ของช่องได้เลยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ